สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่กรมศิลปากรเปิดพิพิธภัณฑ์พระนครยามค่ำใน At the Museum 20-22 ธันวาคมนี้ค่ะ นายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรได้เปิดเผยว่า กรมศิลปากรโดยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร สำนักพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ จัดกิจกรรมชมพิพิธภัณฑ์ยามค่ำ Night at the Museum ในเทศกาลท่องเที่ยวพิพิธภัณฑ์ยามค่ำคืน Night at the Museum Festival 2024 โดยเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมพิพิธภัณฑ์ในบรรยากาศกลางคืน เรียนรู้และทำความเข้าใจเกี่ยวกับโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ ประวัติศาสตร์ และสถาปัตยกรรมไทย ระหว่างวันที่ 20-22 ธันวาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 20 น.ภายในงานพบกับกิจกรรมต่างๆ อาทิ ตลาดพิพิธภัณฑ์ เลือกซื้องานอาร์ตทอย กาชาปอง งานคราฟต์ สื่อสร้างสรรค์จากโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุในพิพิธภัณฑ์ เป็นของขวัญสำหรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ รวมถึงอาหารและเครื่องดื่มต่างๆ พบกับนักพยากรณ์มืออาชีพที่ศาลาพยากรณ์ ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา กิจกรรมนำชมพิพิธภัณฑ์ยามค่ำ นำชมพิพิธภัณฑ์ในกรณีพิเศษในหัวข้อ อาศิรวิทย์นักสัตว์ เปิดตำนานอสรพิษพุทธศักราช 2568 โดยภัณฑารักษ์และ National Museum Volunteer ภาษาไทยและภาษาต่างประเทศ เปิดรับลงทะเบียนเวลา 17 นาฬิกา เริ่มนำชมเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที วันละ 1 รอบเท่านั้น โดยไม่ต้องสำรองที่นั่งล่วงหน้าค่ะ ผู้สนใจนะคะสามารถร่วมกิจกรรมชมพิพิธภัณฑ์ยามค่ำ Night at the Museum ตั้งแต่เวลา 8:30 น. ถึง 20 น.ในวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ที่ 20-22 ธันวาคม 2567 จำหน่ายบัตรเวลา 8:30 น. ถึง 19 น.ค่ะ ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-224-1402 หรือศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Education.National Museum Bangkok เที่ยวพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครค่ะ